ขอเชิญคุณผู้ฟังเข้าสู่โลกแห่งความลึกลับ และความสยองขวัญกลางป่า กับกฎสยองขวัญในการตั้งแคมป์ในป่า 7 ข้อ ที่ไม่ใช่แค่คำเตือนธรรมดา แต่เป็นกฎที่หากละเมิด อาจไม่มีโอกาสกลับมาเล่าเรื่องอีกเลย ดังเช่นกฎทั้ง 7 ข้อที่ผมจะเล่าจากประสบการณ์จากคนรอบตัวของผม ที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ให้คุณผู้ชมรับฟังดังต่อไปนี้ กฎข้อที่ 1 ต้นไม้บางต้นในป่า มักจะเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณ หรือสัมภเวสี โดยชาวบ้านหรือผู้รู้ในท้องถิ่นเล่าว่า หากคุณเห็นริ้วผ้าแดง ผ้าขาว หรือเครื่องรางแปลกๆ แขวนอยู่ อย่าเข้าใกล้เด็ดขาด เพราะนั่นอาจเป็นสัญญาณเตือนว่า มีบางสิ่งที่ไม่ควรถูกปลุกให้ตื่นขึ้น ดังเช่นเหตุการณ์ที่นักเดินป่ากลุ่มหนึ่ง ตั้งแคมป์ใต้ต้นไม้ที่มีผ้าขาวผูกไว้ โดยไม่ได้ขออนุญาตจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ ณ บริเวณแห่งนั้น พอตกกลางคืน มักจะได้ยินเสียงกระซิบแปลกๆ ดังขึ้น และเสียงคนเดินรอบเต็นท์ และเมื่อเช้าตื่นมา หนึ่งในสมาชิกกลับป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ แต่พบเพียงรอยเท้าที่วนอยู่รอบต้นไม้ จนสร้างความสับสนและมึนงงในเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้น จนต้องรีบเดินทางออกมาจากจุดนั้นทันที กฎข้อที่ 2 ห้ามดับไฟก่อนเที่ยงคืน กองไฟไม่ใช่แค่ให้ความอบอุ่น แต่ยังเป็นเกราะป้องกันจากสิ่งลี้ลับและสัตว์ที่ดุร้ายในป่า บางตำนานเชื่อว่า ไฟเป็นสิ่งเดียวที่สามารถขับไล่วิญญาณเร่ร่อน หรือสิ่งมีชีวิตที่เป็นอันตรายต่อชีวิต หากคุณดับไฟก่อนเที่ยงคืน อาจเป็นการเปิดประตูให้พวกมันเข้ามาได้ ดังเช่นเหตุการณ์คู่รักคู่หนึ่ง ดับไฟตั้งแต่หัวค่ำ เพราะกลัวสัตว์ป่าจะมายังที่พวกเขาได้ตั้งแคมป์อยู่ แต่กลับมีสิ่งที่มาเยือนกลับไม่ใช่สัตว์ มันคือเงาดำที่เดินวนรอบเต็นท์ทั้งคืน พร้อมเสียงหัวเราะเบาๆ ที่ไม่มีใครกล้าออกไปตรวจสอบในเวลานั้น กฎข้อที่ 3 ห้ามออกจากเต็นท์ระหว่างเวลาตี 2 ถึงเวลาตี 3 นี่คือชั่วโมงต้องห้าม หรือที่บางคนเรียกว่าชั่วโมงของวิญญาณ เป็นช่วงเวลาที่พลังงานลี้ลับในป่าจะเข้มข้นที่สุด หากคุณออกจากเต็นท์ในช่วงเวลานี้ คุณอาจพบกับสิ่งที่ไม่ใช่คน และมันอาจจะเห็นคุณก่อนที่คุณจะเห็นมัน กฎข้อที่ 4 ห้ามถ่ายภาพต้นไม้ที่มีรูปร่างแปลก ต้นไม้บางต้นในป่าไม่ใช่ต้นไม้ธรรมดา มันอาจเป็นร่างแฝงของสิ่งมีชีวิตลี้ลับ หรือเป็นประตูสู่มิติอื่น การถ่ายภาพอาจเป็นการรบกวน หรือเป็นการลบหลู่โดยที่ตัวเราเองไม่รู้ และมันจะตามคุณกลับไป แม้คุณจะออกจากป่าแล้วก็ตาม กฎข้อที่ 5 ห้ามใส่เสื้อผ้าสีแดงในป่า สีแดงในความเชื่อโบราณคือสีที่ดึงดูดวิญญาณและสิ่งลี้ลับ โดยเฉพาะในป่าที่มีประวัติการสังเวยหรือพิธีกรรม เสื้อผ้าสีแดงอาจทำให้คุณกลายเป็นเหยื่อ หรือตัวแทน หรือของบางสิ่งที่รอการกลับมา กฎข้อที่ 6 ห้ามเดินหรือขานรับตามเสียงเรียกที่มองไม่เห็น เสียงเรียกในป่าอาจไม่ใช่เสียงของคน แต่เป็นเสียงล่อจากสิ่งที่ต้องการให้คุณหลงทาง หรือพาไปยังสถานที่ที่ไม่มีวันกลับมาได้อีกเลย หากคุณได้ยินเสียงเรียกชื่อหรือเสียงร้องไห้ อย่าตอบ อย่าเดินตาม และอย่าพยายามหาแหล่งที่มา มันจะทำให้คุณได้เจอสิ่งต่างๆ ที่คุณไม่ต้องการที่จะเจอ ดังเช่นเหตุการณ์ที่ผมจะยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมได้รับฟัง มีนักเดินป่าคนหนึ่งได้ยินเสียงแม่เรียกชื่อจากในป่า ทั้งที่แม่ไม่ได้มาด้วย เขาขานรับและเดินตามเสียงนั้นไป และจากนั้นเขาก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย กฎข้อที่ 7 ห้ามนั่งบนท่อนไม้ที่มีรอยขีดคล้ายตัวอักษร ท่อนไม้บางท่อนในป่าเป็นจุดสังเวยที่ใช้ในพิธีกรรมโบราณ รอยขีดคล้ายตัวอักษรอาจเป็นภาษาที่ใช้เรียกสิ่งลี้ลับ หากคุณนั่งลงบนมัน อาจเป็นการยอมรับเงื่อนไขบางอย่าง โดยที่คุณไม่รู้ตัวก็เป็นได้